สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา random ความรักกันอีกแล้วนะคะ กับหัวข้อของเราคือ รักใหม่กับแฟนเก่า เอ๊ะ ใครกำลังเข้าสู่เกณฑ์นี้บ้างคะ ถ้าเข้าสู่เกณฑ์นี้แล้วมันรู้สึกยังไงต่อหัวใจของคุณ เอ๊ะ เรารักกันได้หรอ เราจะไปกันรอดไหม แล้วถ้าเกิดเพื่อนรู้จะว่ายังไง แหม เคยเป็นเพื่อนกันด้วย วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันในหัวข้อนี้นะคะ รักใหม่กับเพื่อนเก่า คุณกำลังจะมีรักอีกครั้งจากคนราศีนี้ค่ะ เป็นตัวแทนหยิบให้นะคะ เจ้าของคลิปนี้เป็นชาวธาตุน้ำเนาะ ชาวธาตุน้ำประกอบไปด้วยราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎค่ะ ลัคนามีน ลัคนาพิจิก ลัคนากรกฎ ฟัง random นี้ไปพร้อมๆกันนะคะ กับเรื่องราวพลังงานความรักในหัวข้อที่ดึงคุณเข้ามาในช่วงของ random ความรักค่ะ เอาละค่ะ ก็เราจะมาดูอดีต ปัจจุบันและอนาคตของเกณฑ์ความสัมพันธ์นี้กันนะคะ มาเป็นตัวแทนหยิบให้นะคะ โอ้โห มีไพ่เดอะซันค่ะ ในตำแหน่งของอดีตนั่นหมายความว่าตัวของคุณนั้นกับความรักที่เกิดขึ้นในเชิงมิตรภาพนะคะ เพราะเขาคือเพื่อนของเรา บางทีคุณกับเขาอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันในสมัยวัยเยาว์มากๆ อาจจะเคยอยู่หมู่บ้านเดียวกัน เป็นเพื่อนกันสมัยเด็กต่อแต่ เป็นเพื่อนกันตอนเรียนอนุบาลประถมมัธยม แต่น่าจะเป็นเพื่อนกันมานานนะคะ อดีตส่งผลให้เห็นถึงการเป็นเพื่อนกันตั้งแต่วัยเยาว์เลยนะคะ โอกาสที่จะกลับมารักกันเนาะ ตำแหน่งที่2ค่ะ มีพลังงานว่ามีความเป็นไปได้ที่คุณกับเขาอาจจะมีพื้นฐาน เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนะ หรือเป็นคนที่เป็นครอบครัวรู้จักกันในเชิงไหนก็ตามแต่ครอบครัวรู้จักกัน หรืออาจจะเป็นคนที่เคยได้ยินชื่อเสียงกัน หรือว่าผู้ปกครองมาเจอกันในสมัยเรียนแล้วทำให้มีความสนิทชิดเชื้อ แต่ตอนนั้นเราเป็นแค่เพื่อนกันนะคะ อดีตปัจจุบันถือว่าดีค่ะ อนาคตบางทีความเป็นเพื่อนมันอาจจะเป็นพลังงานที่ยอดเยี่ยมหรือเปล่า อนาคตยังไม่แน่นอนตกตำแหน่งของคิงดาบเนาะ นั่นหมายถึงว่าความรักของคุณอาจจะเข้าสู่เกณฑ์ที่เรียกว่าบางทีมันอาจจะเป็นไปไม่ได้หรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเราต้องไปขยายคิงดาบกันนะคะ เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะตอบโจทย์อะไรบ้าง เราจะตอบว่าราศีแล้วนักษัตรของเขาคืออะไร เขารู้สึกอย่างไร เขาจะมีความในใจอย่างไรต่อเรานะคะ และเขาแอบชอบคุณอยู่หรือเปล่า น่าจะเป็นเพื่อนสมัยเรียน สมัยเด็ก สมัย เล็กมากๆ หรือพ่อแม่รู้จักกัน หรือพ่อแม่เป็นเพื่อนกันนะคะ เคยอาจจะมีความโยงใยถึงครอบครัว บางคนก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน เคยวิ่งเล่นกันมานะคะ แต่อาจจะไม่ได้เรียนด้วยกัน แต่เคยวิ่งเล่นกันก็อาจจะเป็นไปได้ มัธยมประถมได้เลยนะคะ แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ครอบครัวเราอาจจะมีความคุ้นเคยกัน ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมนะคะ เรามาดูค่ะ ช่วงไพ่เล่าเรื่อง ไพ่กำลังจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเหตุการณ์ของคุณกับเขาในหัวข้อรักใหม่กับเพื่อนเก่านะคะ ดูซิว่าเราจะข้าม friend zone เป็นความสัมพันธ์ได้หรือเปล่า ก่อนอื่นนะคะ อย่านำคำพยากรณ์เป็นตัวตัดสินดวงชะตาแม้ว่าคำพยากรณ์นั้น เรารู้สึกสะท้อนถึงเรื่องราวของเราที่เกิดขึ้น แหมแม่นยำจังเลย ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะมันเป็น random นะคะ แล้วถ้าใครมาเจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญหรือหัวข้อพามาอาจจะเป็นโชคชะตาค่ะ แม้ว่า random นี้จะผ่านไปหลายปีก็ตาม แต่ทำไมคุณเพิ่งมาเจออาจจะเป็นเวลาของคุณและคำตอบก็จะเป็นเวลาปัจจุบันเสมอนะคะ ใครอยากเรียนอ่านไพ่ยิปซีนะคะ อยากสนใจคู่มือไพ่78 ดอ ประตูชีวิตทั้ง 78 บานนะคะ ยินดีต้อนรับรวมถึงมีไพ่ด้วยนะ ดังนั้นใครสนใจในเรื่องของคู่มือสนใจเรียนสนใจดูดวงทักถาม ID Line อยู่หน้าปก YouTube ค่ะ กับคำอธิบายใต้คลิปนี้ก็มี ID Line ของนักพยากรณ์ search หาได้เลยนะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันก่อน ราศีดังต่อไปนี้ค่ะ เป็นพลังงานว่าเป็นราศีที่มีเกณฑ์ที่คุณกับเขาจะรู้สึก เขาเรียกว่าแปลกๆในทางความรู้สึกแล้วแหละ ได้แก่ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีกรกฎค่ะ ราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันนะคะ นักษัตรต่อเลยนะคะ เป็นคนที่เกิดปีมะโรง ชวด ฉลู จอ กุล มะแมค่ะ ดังนั้นตรงแค่ราศีก็ได้ หรือตรงแค่นักษัตรก็ได้ แต่บางคนก็ ตรงทั้งราศีแล้วนักษัตรอยู่ในคนคนเดียวกัน เป็นไปได้ไหมเนาะแต่ว่าไพ่อนาคตเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่อาจจะไม่ชัดเจนเรื่องของความสัมพันธ์ อดีตปัจจุบันมันดีแต่อนาคตมันดูแปลงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะคะ ไม่ว่า ชะตาของคุณเนี่ยนะคะ ต้องใช้คำว่าต่างคนต่างไม่ได้มองว่าจะต้องมาเป็นแฟนกัน หรืออาจจะมีความรู้สึกเป็นแค่มิตรภาพหรือเป็นแค่เพื่อน โลกใบนี้มันเหวี่ยงให้คุณกับเขาอาจจะมีช่วงเวลาที่สนุกสนาน enjoy กันในช่วงของสมัยเด็กๆ สมัยประถมมัธยมใดๆก็ตามนะคะ แต่ก็ยังคงผูกสัมพันธ์ให้คุณได้จดได้จำกันอยู่ตลอดเวลา ทีนี้พอถึงวันหนึ่งของช่วงอายุหนึ่งที่จะเป็นช่วงของการเลือกเส้นทางของชีวิตอะค่ะ เขาก็ไปทางคุณก็ไปทาง แต่ในความปรารถนาดี ซึ่งกันและกันก็ยังคงเต็มเปี่ยมนะคะ คุณกับเขาก็มีความปรารถนาดีกันแม้ว่าเราจะไปคนละเส้นทาง อาจจะได้คุยกันน้อยลง หรือไม่ได้คุยกันเลย หรือติดต่อกันบ้างไม่ติดต่อกันบ้าง สุดท้ายโลกออนไลน์ค่ะมันก็ผูกสัมพันธ์ให้คุณได้มาเจอกันและพูดคุยกันถามไถ่ถึงเรื่องการงาน บางคนอาจจะถามไถ่ถึงเรื่องของชีวิตนะคะ ได้เจอกันในโลกออนไลน์เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีการช่วยเหลือกัน บางคนน่ะก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่เฮ้ยลำบากเหรอ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเกิดขึ้น พอก่อให้เกิดการช่วยเหลือ มันก็เลยกลายมาเป็นการบรรจบให้เราได้มาคุยกัน ได้มาพบปะกัน แล้วก็ได้สื่อสารกันอีกครั้งทีนี้เมื่อจุดเริ่มต้นมันเป็นแบบนี้ ช่วงวัยหนึ่งมันหายไป แล้วกลับมาอีกครั้งด้วยมิตรภาพของความเป็นผู้ใหญ่ มีการช่วยเหลือกันเกิดขึ้นนะคะ บางคู่ก็อาจจะช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทอง บางคู่ก็อาจจะช่วยเหลือเรื่องของ ให้คำแนะนำก็ได้ หรือช่วยเหลือก็ได้ อาจจะเรื่องของการใช้ชีวิตหรือเรื่องของการงานก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะ เรามาดูกันค่ะณตอนนี้คุณทั้งคู่พลังงานชี้ไปในทิศทางไหน เป็นความรักได้หรือไม่ มาดูพลังงานของคนทั้งคู่ก่อนนะคะ The Moon ค่ะ พลังงานยังไม่เด่นชัดเรื่องของความสัมพันธ์ในใบแรก ยังมีความไม่แน่นอน ยังมีความรู้สึกว่าเราไม่สามารถมารักกันได้ ตำแหน่งที่2 6 ดาบค่ะ เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าถ้าเรารักกัน เชื่อว่าวันหนึ่งเราก็จะต้องเลิกกันนะคะ คิดย้ำแล้วย้ำอีกถึงความเป็นไปได้ที่เราจะรักกัน ก็ยังไม่มีพลังงานของความรักขึ้น ใบที่3 เป็นรักซ้อน The Lover นั่นหมายถึงต่างคนอาจจะมีคนใดคนหนึ่งมีแฟนอยู่แล้ว หรือว่าเราอาจจะมีทั้งคู่ เพราะฉะนั้นการรู้สึกดีๆต่อกันเป็นเรื่องต้องห้ามมากๆนะ เป็นเรื่องอาจจะเป็นบททดสอบของชะตาชีวิต หรือ มันจะเข้าเกณฑ์ที่ว่า คู่ของคุณเนี่ย อาจจะกำลังมีปัญหาระหองระแหงและปรึกษาเขา หรือกลับกันเขากำลังมีปัญหากับคู่รักของเขาระหองระแหงแล้วก็ปรึกษาคุณได้ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น แต่คู่นี้พยายามที่จะหักห้ามใจ เชื่อว่าน่าจะยังไม่เกิดพลังงานของความรัก ยังอยากที่จะเป็นความรู้สึกของมิตรภาพ ยังพยายามเป็นเพื่อนที่ดีกันอยู่ โอเค นั่นหมายความว่าพลังงานของความรักยังไม่ขึ้นนะคะ คู่นี้ยังไม่มีความเด่นชัดเรื่องพลังงานของความรัก แต่มีความเด่นชัดว่า มันเป็นไปไม่ได้ เพราะเราต่างคนต่างมีแฟน ถ้าขืนทำอะไรที่มันไม่ถูกต้อง ชีวิตหน้าที่การงานชื่อเสียงอาจจะพลอยย่อยยับไปด้วย ดังนั้นนี่เป็นข้อห้ามของคู่นี้ จึงทำให้พลังงานตอนนี้จับสัมผัสได้ถึงมิตรภาพเพียงอย่างเดียว อ่ะ เราไปดูข้อต่อไปค่ะ และตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ ไปดูกันหน่อยสิ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ ณ ตอนนี้เขารู้สึกถึง การเชื่อมโยงคุณ การพูดคุยกับคุณในทุกๆเรื่องที่ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือเป็นความสุขเขารู้สึกเขามีความสุขที่ได้คุยกับคุณในทุกๆเรื่อง และมันค่อยๆพัฒนาขึ้น แล้วมันดูดีขึ้นเรื่อยๆว่าพอเราคุยกันแล้วทำไมมันถึงเข้าใจมันรู้สึก มันแค่แปลกชอบกลแต่ไม่ได้ถึงขั้นที่จะเอะมากนะแต่มันรู้สึกว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆความรู้สึกมันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก็พยายามปิดกั้นและบล็อกซึ่งกันและกันไม่ให้เกินเลยในเรื่องของคำว่าเพื่อนนะคะ8ดาบพยายามบล็อกนะ พยายามให้เหลือแต่มิตรภาพที่ดีโอเคเข้าใจตำแหน่งสุดท้ายของไพ่แถวบนและ คู่นี้ตัวเขาเนี่ยรู้สึกดีกับคุณขึ้นเรื่อยๆแต่เลือกที่จะไม่สร้างปัญหาเลือกที่จะเป็นมิตรภาพ และอยากจะเก็บสถานการณ์ที่คุยกันแล้วมีความสบายใจสถานะของความเป็นมิตรภาพของเพื่อนเอาไว้อย่างนี้ดังนั้นณตอนนี้พลังงานของความรักในตำแหน่ง15ใบที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ย ยังไม่เด่นเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะมีการหักห้ามใจเกิดขึ้นในตัวเขาค่ะ เลยเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้น่าจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าคู่นี้ต้องมีคู่ใดมีคนใดคนหนึ่งมีคนของตัวเองอยู่แล้วจึงไม่อยากให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์ของเราจากนี้ในอนาคตจะเป็นอย่างไร ยังคงเป็นมิตรภาพที่สดใสยังคงเป็นพลังงานที่ดีของความรู้สึกดีในเชิงของการบริสุทธิ์ใจซึ่งกันและกันค่ะนะคะเราจะมีการคุยกันบ่อยขึ้นนะคะ จนบางครั้งดูเหมือน เราจะเกินเลยนะแต่ก็ เหมือนหักห้ามใจไม่อยากให้คิดเกินเลยนะคะดังนั้นคู่นี้พยายามอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องและเหมาะสม คอยช่วยเหลือกันเป็นที่ปรึกษาให้กันเป็นมิตรภาพให้แต่ความรู้สึกดีๆให้แต่ คำแนะนำที่เป็นกัลยาณมิตรกันมากกว่านะคะ ใบสุดท้ายและจะไม่ล้ำเส้นในเรื่องส่วนตัวของความสัมพันธ์โอเคค่ะเปิดขนาดไหนก็ไปแบบ มิตรภาพเท่านั้นเลยนั่นหมายความว่ารักใหม่กับเพื่อนเก่าคุณกำลังจะมีรักอีกครั้งจากคนราศีนี้เป็นแค่เพียงลมพัดวูบหนึ่งให้คุณได้รู้สึกพิเศษกับเขาและเขาได้รู้สึกพิเศษกับคุณแต่ไม่มีอะไรในกอไผ่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคนยังอยู่ในเส้นทางของความสัมพันธ์ของตัวเองที่ไม่ให้เกินเลยเขาก็มีคนของเขาหรือคุณอาจจะมีคนของคุณหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีหรือมีทั้งคู่ พยายามให้อยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องและเหมาะสมค่ะดังนั้นณตอนนี้ต่อให้เปิดกี่ใบ ก็ยังคงเป็นเส้นมิตรภาพ ต่อให้ตอนนี้ตัวของคุณก็ตามนะ ชาวธาตุน้ำคิดกับเขา ก็เป็นไปไม่ได้ เข้าสู่ในตำแหน่งของคิงดาบตำแหน่งนี้คือมันยากเกินกว่าที่เราจะก้าวข้ามผ่านมิตรภาพ เก็บความทรงจำ เก็บความรู้สึก เก็บความห้ามใจ เก็บคนนี้ไว้ในฐานะเพื่อนที่ดีที่สุดที่เราได้โลกมันได้เหวี่ยงให้เราได้มามีช่วงเวลาของมิตรภาพที่ดี ดังนั้นคู่นี้น่าจะเป็นเกณฑ์เพื่อนที่ดีที่ดีมากๆเท่านั้นค่ะ คงไม่สามารถเปิดต่อได้แล้ว เพราะว่าเราเปิด 50 15 20 25 เกือบ 30 เกือบหมดกองแล้ว ไพ่ก็ยังยืนยันว่าคู่นี้เหมาะที่จะเป็นมิตรภาพ เหมาะที่จะเป็นเพื่อน เหมาะที่จะเป็นคนให้กำลังใจในมุมของสถานะของเพื่อนเท่านั้น ดังนั้นดวงของคุณไม่น่าจะเป็นไปได้ค่ะ และณตอนนี้ถ้าคุณกำลังมีความรู้สึกแอบชอบเพื่อนอยู่ เชื่อว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้ ต่อให้ราศีตรง ต่อให้นักษัตรตรง ก็เป็นไปไม่ได้ เราเป็นเพื่อนที่ดีเท่านั้นค่ะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสำหรับกลายเป็นคลิปที่สั้นมากๆเลย ซึ่งไม่เคยนานๆจะปรากฏทีที่ไพ่ไม่ไปต่อนะคะ ไพ่ไม่อยากให้คุณวกวนและสับสน ให้อยู่บนเส้นของความถูกต้องที่เหมาะสม ก็ถือว่าเราต้องหยุดเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ไว้ด้วย เราน่าจะมีหัวข้อที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ถ้าพลังงานไพ่ไม่ยอมให้เราไปในเส้นทางอื่น เราก็ฝืนไม่ได้ ฝืนชะตาไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ ฝากแชร์คลิปนี้เป็นค่าครูด้วย ปรารถนาให้ผู้แชร์ทุกคนนะคะ พบเจอเส้นทางของความสุข สิ่งหนึ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือการมีเพื่อนดี ไม่จำเป็นต้องมีมาก ขอมีสักคนที่เป็นเพื่อนแท้ คุณก็มีความสุขมากแล้วค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ